สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องลิ่อง Story นะคะ วันนี้ฝ้ายพามาทริปดำน้ำค่ะ ก็มาดำน้ำกันที่แสมสารนะคะ เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆใต้ทะเลแล้วก็ ไปดูว่าเราไปเที่ยวกันสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ
วันนี้ลำยองเก็บภาพบรรยากาศการดำน้ำที่สัตหีบมาฝากกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีความสนใจอยากจะไปดำน้ำถ่ายรูปกับปะการังและก็ปลาสวยๆใต้ทะเลเนี่ยพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องลิ่อง Story ด้วยนะคะ สำหรับภาพสวยๆที่อยู่ใต้น้ำนะคะ เป็นฝีมือของทีมงาน Dongsnorkeling ค่ะ ฝ้ายอยากจะมาแนะนำเป็นบริษัทของคนไทยนะ ดำน้ำที่แสมสารแล้วก็เป็นการดำน้ำตื้นค่ะ แพ็กเกจนะคะน่าสนใจมากๆเลย ราคาแพ็กเกจอยู่ที่ 1-6 ท่าน ราคา 3,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ โทร 0922426292 ค่ะ เผื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจหรือว่าลูกค้าเนี่ยต้องการจะดำน้ำ 6 ชั่วโมง หรือว่าครึ่งวันอะไรแบบนี้ก็สามารถตกลงราคาได้ตามแพ็กเกจสบายๆเลยค่ะ ฝ้ายจะบอกว่าฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่กลัวน้ำมากๆ แต่พี่ทีมงานดูแลดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นว่ามีการถ่ายรูปใต้น้ำเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเป็นการถ่ายรูปฟรีนะคะ พี่ทีมงานส่งรูปมาให้ 400 เกือบ 500 รูปแบบว่าฟรีจริงๆค่ะ อันนี้แบบว่าการันตีได้เลยนะ แล้วก็รูปถ่ายเนี่ยสวยมากน้ำใสมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะมีประสบการณ์การดำน้ำนะคะ ต้องลองไปที่นี่ดูค่ะ ไปที่แสมสารนะคะ เป็นการดูแลด้วยคนไทยเอง อยากให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวไทยนะ คนที่ทำงานเขาจะได้มีกำลังใจกันค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของฝ้ายนะคะ ที่มีโอกาสได้ลงไปดำน้ำแล้วก็ได้ดูปะการังสวยๆ เนื่องจากการบังคับของช่องเที่ยวแบบป่าน ยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองช่องด้วยนะคะ ช่องเที่ยวแบบป่านกับช่องลิ่องStoryค่ะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดการดำน้ำนะคะ ฝ้ายก็อยากแนะนำให้ไปดูในช่องทางแฟนเพจ Dongsnorkeling ดำน้ำแสมสารสัตหีบค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีการอธิบายไว้อย่างละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจที่มีให้กับลูกค้า ฟรีประกันอุบัติเหตุ และก็ช่วงเวลาที่ลูกค้าสามารถลงดำน้ำได้นะคะ สามารถดูช่องทางรายละเอียดการติดต่อได้ทางไลน์และก็ทาง Facebook ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ จบทริปในวันนี้นะคะสำหรับการดูปะการังที่แสมสาร บอกได้คำเดียวว่าประทับใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเห็นที่สวยๆที่หนึ่งในประเทศไทยนะคะ ยังมีอีกหลายที่มากมายในประเทศไทยที่สวย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปดู แล้วก็ถ่ายทอดให้ชาวต่างชาติได้เห็นกันนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะสามารถสร้างความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆได้ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลิ่องStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ